สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Tarot OMG อีกครั้งนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ แบ่งออกเป็น 4 ส่วนคือคนโสดมีคนคุยมีคู่คนเก่าแฟนเก่านะคะ อย่าลืมว่าการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงแบบ general reading นะคะ เนื้อหาอาจจะตรงมากตรงน้อยไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้สลับกันระหว่างคุณและเขาได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับใครที่มาดูเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์ subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากแม่หมอนะคะ ใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาหลังไมค์ได้ด้วยเช่นกันนะจ๊ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่คนโสดกันก่อนนะคะอ๋ออย่าลืมนะคะว่าการดูดวงแบบนี้นะคะ เป็นศาสตร์ตะวันตกนะคะ ใครที่รายละเอียดเรื่องวันเกิดอยู่ในช่อง description นะจ๊ะอ่ะคนโสดราศีสิงห์คะขอดูหน่อยความว่าคุณเนี่ยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเป็นมาอย่างไรนะคะ ความสัมพันธ์ ดูเหมือนว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยความสัมพันธ์ไม่กระเตื้องเลยนะคะ เหมือนคุณตัดสินใจอะไรบางอย่างได้ว่า ถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งอ่ะฉันขอให้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เอาง่ายๆคือเหมือนกำหนดเรื่องสเปคขึ้นมาอย่างตายตัวเลย หรืออาจจะแบบมองในมุมมองของความรักอย่างตายตัวมากขึ้น เช่นแบบว่าฉันอยากได้คนคนนี้ต้องเป็นคนแบบนี้อยากได้ผู้ชายเอ้ยอยากได้ผู้หญิงผิวขาวหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ เหมือนกำหนดเกณฑ์ขึ้นมาตายตัวเลยแต่ทำแล้วคุณก็พยายามที่จะทำตัวเองให้แบบไม่ว่างอะยุ่งอยู่ตลอดเวลาจนแบบอาจจะไม่ค่อยได้พบปะสังสรรค์กับใครเลยถ้าจะไปก็ไปแต่กับเพื่อนอะไรแบบเนี้ยเหมือนไม่ค่อยได้แบบเปิดจงมันไม่ถึงขนาดมันไม่ได้ถึงขนาดที่จะปิดใจอะนะคะ แต่เหมือนกับแบบว่าไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องของความรักมากกว่านะจ๊ะ อ่ะมาดูกันนะคะ ว่าเปิดกรกฎาคมมาเนี่ยความสัมพันธ์ของคนโสดจะเป็นอย่างไรเอ่ย อ่ะคนโสดนะคะ ราศีสิงห์ในเดือนกรกฎนะคะ ถามว่าความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไร ก็ Four of Cups ขึ้นมาก็ยังดูอีหลอบเดิมอยู่นะคะ แต่มีความเป็น The Fool Reverse แหละ บางคนเป็นคนโสดแต่แอบกินกับใครอยู่เงียบๆหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย แอบคุยนะคะ แบบว่าบอกกับเพื่อนว่าไม่มีคนคุยเลย แต่ความจริงแอบคุยอยู่อะไรแบบเนี้ย หรืออีกกรณีหนึ่งคือทำตัวเองจนวุ่นวายจนแบบมันไม่ค่อยมีเวลาเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ กับอีกกรณีซึ่งหมอคิดว่าโอกาสค่อนข้างน้อยก็คือจะมีคนที่มีแฟนอยู่แล้ว มีคนคุยอยู่แล้วเข้ามาในความสัมพันธ์ และเป็นคนที่น่าจะเจอจากโซเชียลอะไรแบบนี้ค่ะ ทีนี้มันมีความไม่ตรงสเปคของคุณอาจจะเป็นแบบเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงแนะนำกันมาอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็เลยทำให้คุณกับเขาได้รู้จักกันแบบนี้เนาะขอดูหน่อยนะคะ ว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยเขามีลักษณะเป็นอย่างไรเอ่ย เขาก็คล้ายๆคุณเลยค่ะ คือทรงเดียวกับคุณเลยอ่ะ คือเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอดูหน่อยสิว่า เขาเข้ามาเนี่ยเขาเอาอะไรจ๊ะ คือความคนคนนี้ จะพูดว่ายังไงดีอะคุณรู้สึกว่าเขาไม่ตรงสเปคคุณใช่ปะส่วนเขาก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยมีบางอย่างที่เขาไม่ค่อยโอเคด้วยเหมือนกัน เหมือนพอมันได้คุยกันแล้วหรืออะไรแบบนี้คุณจะได้รู้จักเขาดีมากขึ้นว่าผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ดูมีกำแพงมากๆเลยอะแล้วเขาก็ไม่ใช่คนที่จะเข้าหาอะไรใครก่อนอารมณ์แบบถ้าอยู่เข้ามาเราก็หยิ่งใส่มันจะเป็นอารมณ์แบบเนี้ยซึ่งคนคนนี้อะนะคะจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณต้องเข้าหาเขาคือหมอไม่รู้นะว่าสุดท้ายแล้วคุณจะยังอยากคุยกับเขาอยู่ไหมเพราะไพ่มันขึ้นมาบอกอะว่าถ้าคุณไม่เข้าหาเขาเขาก็ไม่เข้าหาคุณเหมือนกันคือแบบ มีแค่เราต้องทักไปก่อนเท่านั้นอะเขาถึงจะ <laughs> ทำอะไรในความสัมพันธ์นี้อะนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าเขาสนใจอะไรในตัวคุณไหม ก็คุณดูเป็นคนที่อบอุ่นนะคะคุยเก่งแล้วก็ดูแบบเป็นคนขี้จอเนอะเหมือนแบบคุยแล้วเก่งคุยแล้วสนุกคุยแล้วเก่งดีแต่เขาก็เล็งเห็นเลยนะว่ามันมีเรื่องของแบบทัศนคติที่อาจจะไม่ตรงกันหรือความคิดผิดแปลกอะไรแบบนี้ที่ดูเหมือนจะอาจจะแบบยังมีอะไรต่างๆกันอยู่นะคะทีนี้ขอดูหน่อยว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไรต่อนะคะก็ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยเท่าที่ดูคือมันก็ยังโอเคอยู่แต่ต้องไปตรวจสอบนิดนึงจริงๆอะนะคะว่าเขามีคนคุยหรือยังเขามีแฟนหรือยังเขามีเป็นตัวเป็นตนหรือยังเพราะว่าไพ่เนี่ยขึ้นเป็น The Hermit Reverse 2 รอบเลยนะคะต้องตรวจสอบจริงๆนะเอาคำของคุณและเขาในช่วงท้ายกรกฎาคมเนี่ยขึ้นเป็น ดูเหมือนว่าคุณจะได้รับรู้จริงๆอะว่าเขาน่าจะมีผัวแล้วมีเมียแล้วนะคะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์อาจจะแบบต้องหยุดชะงักไว้แค่นี้หรือไปต่อกันไม่ได้แล้วอะนะคะ Oracle ของคุณเนี่ยขึ้นเป็น Deception แล้วก็ Finance and Career เพราะอย่างที่บอกเลยคือว่าช่วงนี้หนักหน่วงในเรื่องของงานเรื่องของเงินมากๆหรือแบบไม่ค่อยมีเวลาว่างที่จะสนใจอะไรเลยนะคะ Deception เนี่ยให้ระวังเรื่องของมีการใส่หน้ากากเข้ามาสมมุติว่าเขามีเมียอยู่แล้วมีผัวอยู่แล้วแล้วแบบว่าเดินเข้ามาแล้วบอกเฮ้ยเธอเราโสดอะอะไรแบบนี้ให้ระวังเรื่องนี้เลยนะคะอ่ะราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ พิจิกนะจ๊ะ ธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูแล้วก็ธนูนะคะเมษสิงห์ธนูธนูแล้วก็พิจิกนะจ๊ะโอเคค่ะเราไปต่อกันที่คนมีคนคุยกันนะคะ มาค่ะคนมีคนคุยขอดูหน่อยความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเป็นมากันอย่างไรเอ่ย สำหรับคนมีคนคุยนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไพ่ขึ้นเป็น The Empress นะคะ ดูเหมือนว่ามันเป็นอารมณ์แบบจะพูดว่ายังไงดีอะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอะก็ให้อภัยกันมันจะเป็นอารมณ์แบบเนี้ยเดี๋ยวพ่อแง่แม่งอนเดี๋ยวงอนกันเดี๋ยวทะเลาะกันแล้วก็ให้อภัยกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ เหมือนช่วงที่ผ่านมาจะหนักไปในเรื่องนี้ คือพองอนกันเสร็จดีกันเสร็จปุ๊บก็มีความสุขเหมือนเดิม happy เหมือนเดิมแล้วก็กลับไปงอนกันใหม่มันจะเป็นอารมณ์ประมาณเนี้ยเหมือนในช่วงที่ผ่านมามันมีการให้อภัยกันมันมีการได้พูดคุยหรือปรับความเข้าใจกันอยู่เรื่อยๆอะนะคะทีนี้ขอดูหน่อยว่าเปิดกรกฎามาเนี่ยความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นอย่างไรนะคะคนมีคนคุย โอ้ย คล้ายๆคนโสดเลยอะคือค่อนข้างที่จะเงียบนะคะคือหมอรู้สึกว่าเปิดกรกฎาคมมาเนี่ยคุณกับเขาจะมีเรื่องให้ต้องทะเลาะกันและมันจะเป็นเรื่องที่ถามว่าใหญ่ไหมมันใหญ่นะขอดู10ดาบหน่อยสิหมอคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่มันจะเป็นการพูดคุยถึงปัญหาทั้ง108นิสัยเสียของเขานิสัยเสียของคุณหรืออะไรก็ตามที่แบบว่าเฮ้ยพูดหลายรอบแล้วแต่ก็ยังทำเหมือนเดิมอะไรแบบนี้มันจะมีการพูดคุยถึงเรื่องนี้อะนะคะทีเนี้ยถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกพอมันมีการพูดคุยมีการทะเลาะกันปุ๊บสิ่งที่จะตามมาคือความไม่มั่นคงในความสัมพันธ์มันจะเป็นอารมณ์แบบเหมือนแก้วที่ร้าวแล้วมันก็เริ่มร้าวไปเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยนะคะทีนี้ขอดูหน่อยว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณในเดือนนี้ เขารู้สึกจะพูดยังไงเดียเหมือนเขาจะพยายามจับตาดูคุณมากขึ้นแต่จะไม่เข้าไปรัดเหนี่ยวอะไรขนาดนั้นคือ ทำตัวเหมือนปกติแหละแต่เหมือนแบบเขาจะพยายามเพ่งเล็งคุณมากขึ้นหรือพยายามมองให้มากขึ้นเช่นมันอาจจะเป็นหนักไปในเรื่องของที่แบบว่ามองเพื่อที่จะเก็บกระแสมองเพื่อที่จะแบบเก็บเอามาพูดกับเราในอนาคตว่าแบบเฮ้ยที่เธอยังทำอย่างนี้ได้เลยอะไรแบบเนี้ยนะคะเหมือนรวบรวมข้อมูลไว้ก่อนอะแล้วถ้าสมมุติคุณไปพูดอะไรไม่ดีใส่เขาปุ๊บเขาจะได้แบบสวนกลับได้อะไรแบบนั้นนะคะทีนี้ขอดูหน่อยคุณนะคะจะรู้สึกไงกับเขา ความรู้สึกของคุณที่จะมีต่อเขาคือคุณยังเป็นคนเดิมเลยอะยังทำทุกอย่างเหมือนเดิมมาสลับกันได้นะจ๊ะอ่ะหมายมันสามารถสลับกันได้นะคะในเรื่องของความรู้สึกคุณยังเป็นเหมือนเดิมเคยทำอะไรยังไงตื่น6 โมงเช้าทักหาเธอ7 โมงโทรปลุกตั้งแต่ตี 5อะไรแบบเนี้ยยังเป็นเหมือนเดิมและคุณก็พยายามไม่ค่อยโฟกัสกับเรื่องที่เกิดขึ้นเช่นไปทะเลาะกันนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยจะพยายามไม่โฟกัสอะนะคะทีนี้ขอดูหน่อยว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นยังไงต่อนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาถามว่าจะเป็นยังไงต่อก็ ผู้ชายจะเป็นใหญ่ในความสัมพันธ์ใช้คำนี้ละกันคือความสัมพันธ์มันก็ยังไปต่อได้เรื่อยๆอ่ะและถ้าจะมีอะไรเกิดขึ้นฝ่ายชายจะเป็นใหญ่ในความสัมพันธ์จะแบบว่า สามารถคุมเกมได้แล้วฝ่ายหญิงต้องยอมอะไรแบบเนี้ยนะคะทีนี้เอาคำของคุณและเขาในความสัมพันธ์นี้นะในเดือนกรกฎาคมก็มันจะมีเรื่องของการเดินทางอะค่ะ มันจะเป็นเรื่องของการเดินทางหรืออีกในนึงคือแบบมันจะมีเรื่องมันจะเป็นอารมณ์แบบงอนกันไม่พูดกันแล้วก็ หายไปไม่มีใครง้อด้วย แล้วเดี๋ยวก็มีการวนกลับมาเองอะไรแบบเนี้ยนะคะ Oracle ของคุณขึ้นเป็น let go of control issue นะคะ ขึ้นมาเพื่อบอกเลยว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถควบคุมอะไรได้จริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่าพยายามที่จะทำตัวให้มันใหญ่กว่าความสัมพันธ์ หรือแบบพยายามที่จะคุมตัวคนอื่นมากเกินไปอ่ะนะคะ Stay optimistic about your love life ขึ้นมาเพื่อบอกอะนะคะว่า มันจำเป็นที่คุณจะต้องแบบเปลี่ยนแนวคิดหรือเปลี่ยนการใช้ชีวิตใหม่สักนิดนึงอ่ะ เพราะอย่างที่บอกคือมันไม่มีใครที่สามารถเป็นไปตามที่เราต้องการได้ทั้งหมดการที่คุณจะเข้าไปเพื่อที่จะควบคุมอะไรให้มากอะไรแบบเนี้ยคือมันก็ไม่ได้นะคะอ่ะราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ ตุลค่ะ ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร และก็ธาตุลมกุมภ์ตุลเมถุนนะคะ โอเคค่ะ เราไปต่อกันที่คนมีคู่กันนะจ๊ะ คนมีคู่นะคะ ขอดูหน่อยว่าความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเป็นมากันอย่างไร สำหรับคนมีคู่นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาคล้ายๆ คนมีคนคุยเลย คือมันมีการจับผิดกัน มันมีการทะเลาะกันงอนกัน แล้วก็ดีกันให้อภัยกัน แล้วก็กลับไปอีหลอบเดิมนะคะ มันจะวนๆอยู่แบบนี้แล้วก็แบบว่าพอมันมีคนงอนก็ต้องมีคนตามง้อสมมุติว่ารอบนี้คุณงอนเขาง้อรอบหน้าเขางอนคุณก็ต้องไปง้อเขาอะไรแบบเนี้ยนะคะมันจะวนๆกันอยู่อย่างเงี้ยในช่วงที่ผ่านมานะคะอ่ะไปดูกันว่าเปิดกรกฎาคมมาความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะคนมีคู่ สำหรับคนมีคู่นะคะ เปิดกรกฎาคมมาความสัมพันธ์ของคุณยังอีหลอบเดิมเลยค่ะ มีความระแวง มีความคิดเยอะ มีความแบบหูเบาไปฟังคนนู้นเก็บมาคิดกับคนนี้อะไรแบบเนี้ยความรักของคุณมันจะเป็นในลักษณะนี้เลย แต่ ด้วยความที่คุณเองก็อาจจะรู้สึกดีกับคนในความสัมพันธ์ของคุณในระดับหนึ่งมันก็เลยทำให้คุณอาจจะแบบพยายามไม่คิดมากไม่ซีเรียสทีนี้เปิดกรกฎาคมมาหมอคิดว่ามันจะมีเรื่องของการเดินทางระหว่างคุณกับเขาเดินทางเผื่อไปเที่ยวเดินทางเผื่อปรับความเข้าใจนู่นนี่นั่นนะคะ เหมือนมันเป็นการวางแผนไว้ในระดับหนึ่งแล้วสมมติว่าคุยกันเดือนที่แล้วแล้วเดือนนี้ก็ไปกันอะไรแบบนี้นะทีนี้ขอดูหน่อยนะคะว่าในเดือนกรกฎาคมเนี่ยคู่ของคุณจะรู้สึกยังไงกับคุณคะ ขยายสองถ้วย reverse หน่อย คืออะไรจ๊ะ อ่ะหมอรู้สึกว่า เปิดความรู้สึกของคู่ของคุณนะคะที่มีต่อคุณในเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะที่แบบเหมือนเขามีอะไรอึดอัดอยู่ในใจนะคือเขารู้สึกว่ามันมีบางอย่างอยู่ในใจแต่เขาเลือกที่จะไม่พูดเพราะไม่อยากให้มันมีปัญหาเหมือนเขารู้ว่าคุณน่าจะมีการแอบกระทำอะไรบางอย่างแต่ด้วยความที่อันหนึ่งเลยไม่มีหลักฐานสองเลยไม่รู้ด้วยว่าเพื่อนปั่นหรือเปล่านะคะแบบไปฟังเพื่อนเพื่อนพูดเยอะแล้วแบบไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนปั่นหรือเปล่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นหรือเปล่าหรือเอาเรื่องเล่นมาพูดเรื่องจริงอะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยรู้สึกแบบตังหงิดตังหวนแล้วก็มีความแบบขุ่นมัวในใจอะไรแบบเนี้ยนะคะคุณล่ะคะจะรู้สึกไงกับเขา ความรู้สึกของคุณที่จะมีต่อเขาคือถ้าสมมุติเขาพูดอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ความจริงอ่ะคุณพร้อมที่จะไฟมากเลยนะถือดาบไล่ฟาดเลยนะคะแบบว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องอย่างนั้นอ่ะมันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะแล้วคุณก็แบบเหมือนจะพยายามไม่ค่อยใส่ใจด้วยนะแบบถ้าเขาพูดมาแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็ปล่อยแต่ถ้าสมมุติเขาเซาซีนู่นนี่นั่นคุณก็พร้อมที่จะไฟคืนเหมือนกันนะคะอ่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะจะเป็นอย่างไรเอ่ย แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาก็อีหลอบเดิมเลยค่ะงอนกันดีงอนกันแล้วก็กลับมาดีกันงอนกันแล้วก็กลับมาดีกันอะไรแบบเนี้ยมันจะได้มีการพูดคุยอะนะแล้วก็จะมีการแบบปรับความเข้าใจดีไม่ดีคุณกับเขาเขาจะพาคุณไปหาเพื่อนเขาด้วยเพื่อพูดคุยกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ ประมาณนั้นนะจ๊ะเอาคำของคุณเนี่ยในเดือนกรกฎาคมก็ มันเหมือนจะจบกันเรื่องหนึ่งอะนะคะอารมณ์แบบทะเลาะกันเรื่องนี้เสร็จแล้วก็จบแล้วก็ไปทะเลาะกันเรื่องใหม่แล้วก็จบมันจะเป็นอารมณ์แบบนี้วนๆกันไปนะคะก็ดูปวดหัวดีเนาะ <laughs> แบบว่ามันไม่จบไม่สิ้นสักทีเดี๋ยวก็คุยเรื่องนู้นเดี๋ยวก็จบเรื่องนี้อะไรแบบนี้นะคะอ่ะ Oracle ของคุณนะคะเป็น make the effort เหมือนมันต้องมีคนหนึ่งในความสัมพันธ์จริงที่ต้องอดทนกับคำพูดความหูเบาความอะไรก็ตามแบบว่าต้องอดอยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้ให้รอดมีคำเดียวมีแค่สองคำเท่านั้นคืออดทนอะไรแบบเนี้ยเท่านั้นถึงจะอยู่รอดได้อะไรแบบเนี้ยนะคะต้องอดทนจริงๆทีนี้ forgiving and learning ขึ้นมาเพื่อบอกว่ามันมีการให้อภัยกันอยู่เนืองๆตลอดเลยอ่ะเดี๋ยวจบเรื่องอย่างที่บอกคือมันจบเรื่องนึงแล้วก็ไปทะเลาะอีกเรื่องนึงแล้วก็จบอีกเรื่องนึงแล้วก็ไปทะเลาะอีกเรื่องนึงอะไรแบบเนี้ยมันจะวนอยู่อย่างนี้เรื่อยๆเลยนะคะทีนี้ราศีของคุณและเขานะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่นะคะ ธาตุลมกุมตุลเมถุนนะคะธนูและก็ พฤษภนะคะธาตุลมกุมตุลเมถุนพฤษภธนูนะจ๊ะโอเคค่ะเราไปต่อกันที่คนเก่าแฟนเก่ากันนะคะ มาค่ะคนเก่าแฟนเก่าขอดูหน่อยว่าความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาเป็นมากันอย่างไรนะคะ อ่ะ คนเก่าแฟนเก่านะคะ ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงที่ผ่านมาหมอรู้สึกว่ามันมีคนคนหนึ่งที่อยู่ที่เดิมและอีกคนหนึ่งที่เดินออกไปแล้วอะนะคะ หมอรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบมันเป็นการตัดสินใจร่วมกันและคุณก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันจำเป็นที่จะต้องยอมรับความเป็นจริงอะคือมันเป็นจะพูดยังไงดีว่า เหมือนคุณไปจับได้ว่าเขามีคนอื่นหรือเขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือเราเนี่ยแหละที่อยู่ดีก็โดนเชื้อเชิญไปเป็นมือที่3อะไรแบบเนี้ยมันเลยทำให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเดินออกมามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนมันไม่สามารถที่จะพัฒนาได้อะไรแบบเนี้ยและคุณก็อาจจะแบบมีความละอายใจเลยจำเป็นที่จะต้องเดินออกมาแบบนั้นนะคะขอดูหน่อยค่ะเปิดกรกฎาคมมาความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงต่อคะคนเก่าแฟนเก่า สำหรับคนเก่าแฟนเก่านะคะ เปิดกรกฎาคมมาเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรคือหมอไม่แน่ใจนะว่าคนที่จะเข้ามาในเดือนกรกฎาคมจะเป็นโอเคมันมีแนวโน้มเป็นทั้งคนเก่าแล้วก็บุคคลใหม่ๆคือมันจะมีคนใหม่เข้ามาพร้อมกับอีกคนเนี่ยแหละที่มัน ทำเรื่องทำราวไว้กับเราเนี่ยนะคะแต่ว่าเหมือนคุณเนี่ยไม่ค่อย สนใจอะไรเท่าไหร่นะคุณอาจจะไม่สนใจคนเก่าแล้วค่ะคุณจะไปสนใจคนใหม่ที่เข้ามาแทนแต่ถามว่าถ้าคนเก่าเข้ามาแล้วคุยไหมก็คุยได้ในฐานะ ในฐานะของอะไรก็ตามที่รองลงมาจากการเป็นแฟนกันหรือการเป็นคนคุยกันอะไรแบบเนี้ยแล้วคุณจะไปสนใจคนใหม่มากกว่านะคะขอดูหน่อยว่าความรู้สึกของคนเก่าเนี่ยรู้สึกไงกับเรานะคะ เขารู้สึกว่ามัน เขารู้สึกว่าเขาก็เดินออกมาแล้วอะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันก็รู้สึกว่าฉันเดินออกมาแล้วแต่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันมาคุยทำไมกับเธอทำไมเหมือนมันเป็นการตัดสินใจที่ยังไม่ได้เตรียมใจขนาดนั้นนะคะมันเลยยังมีการวนๆกลับมาในที่เก่าคุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขาความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาคือคุณรู้ดีเลยอะว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วแล้วมันควรที่จะแบบจบลงได้แล้วอะไรแบบนั้นอะนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาก็คือคุณจะมีกำแพงค่ะคุณจะแบบว่าตัดขาดตัดให้ขาดเลยชับชับชับอะไรแบบเนี้ยไม่ยุ่งแล้วไม่อะไรแล้วส่วนเขาถ้าได้รับรู้ว่าคุณไม่เอาแล้วเขาก็จะไปเหมือนกันนะคะทีนี้หมอไม่รู้เอ้ยไม่ใช่เขาไม่น่าจะไปนะเขาน่าจะอยู่เฉยๆแล้วก็เดี๋ยวหารอเวลาแล้วก็วนกลับมาใหม่ เอาคำของคุณและเขานะคะสงสัยว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบ มันจะมีแค่ความทรงจำอะที่จะยังอยู่ในความสัมพันธ์นอกนั้นก็คือแบบไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะคะ very soon เนี่ยขึ้นมาเพื่อบอกว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แหละถ้าเขาหายไปนานแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีการวนกลับมานะคะอ่ะ soulmate ขึ้นมาเพื่อบอกว่ามันมีความเป็นเนื้อคู่นะคะแบบว่า soul connection หรือเนื้อคู่ในอีกเรื่องนึงเนี่ยหมอมองไปในเรื่องของกรรมนะคะแบบว่าเรายังมีอะไรที่ยังติดค้างกับเขามันเลยยังแบบเป็นอะไรที่ยังชดใช้ไม่หมดมันเลยยังมีการวนกลับมาอะไรแบบเนี้ยซึ่งเนื้อคู่บนโลกใบนี้มันมีค่อนข้างเยอะนะคะใน part นี้เราจะไม่เจาะเนอะว่ามันคือเนื้อคู่แบบไหนนะจ๊ะโอเคค่ะราศีที่ส่งผลระหว่างคุณและเขานะคะลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้แก่ มังกร ธนูค่ะ และก็ กุมภ์นะคะ มังกร ธนู กุมภ์นะจ๊ะ โอเคค่ะ วันนี้ครบ4สถานะแล้วไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ